Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I
เราออกจากแคมป์ของวันที่สามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจุดเดิม แล้วก็อย่างที่รู้ว่าเมื่อวานขาลงที่จะมาน้ำตกก็คือ ทางลงอย่างเดียว แต่พอวันนี้ก็คือ <laughs> เราก็ต้องขึ้น เหมือนประมาณว่าเราอยู่จุดข้างล่างวันแรก แล้วมามาที่สันเครื่องบินตก เป็นจุดที่ ยอดพันแปด และ เมื่อวานมานอนที่แคมป์น้ำตกลีลา เราลง วันนี้เราจะกลับไปที่เดิม แล้ววันนี้เราจะต้องผ่าน เหมือนเส้นเมื่อวานเหมือนกันนะคะ เส้นป่าใต้ เหนื่อย ไม่มีใครละ ประมาณนี้เลย ร้อน ใส่เสื้อสองตัวเลยวันนี้ ไป เดินต่อเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ถึงเอง เห็นกระเป๋าสีนั้นไหม นั่นแหละ จุดของเรา ยากอยู่ เพราะกระเป๋าใหญ่ เคลียร์ ลื่น อันนั้นคืออะไรคะ
ที่
ให้หายเหนื่อยใช่ไหมคะ
เพื่อน อย่าดมอย่าดมน้องแค่แค่เหนื่อย
เจเนย
แล้วมันจะสด
แหวะ <laughs>
มันยังไม่ได้กินที่มันต้องขยี้ก่อน
เหมือนเหม็นนะเหมือนเอี้ย เมื่อกี้เหมือน
ลองขยี้อย่างนี้ก่อนดิกลิ่นมันไม่ออกไอ้ดมภายนอกมันก็กลิ่นอย่างนั้นแหละพอภายในด้วยเห็นไหม
อ๋อ
เห็นไหมชื่นใจเลยเห็นไหม
ขยี้ยัง
ไม่เอา
เห็นไหม
มันติดมือแล้วอ่ะ
เนี่ย ยิ้มออกเลยเห็นไหมทีนี้
ต้นอะไรอะคะ
เขาเรียกเขาเรียกกฎหมาย
ต้นไม้ โดนแกล้งแล้วหนึ่ง อุ๊บ ความยากอยู่ในระดับแปดละกัน โหดไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ตรงที่ว่ากระเป๋าหนักนี่แหละ ไป อันนี้เรากำลัง ผ่านหินอยู่นะคะ โจทย์โจทย์โจทย์ในการเดิน ขึ้น เฮ้ยมันสวยอะค่ะข้างหน้าข้างหน้า สวยทุกมุม เดี๋ยวเราจะเดินเส้นนี้ แล้วก็จะไปขึ้นสันตรงนู้น
เครื่องบิน
สันเครื่องบิน
ใช่
จุดเมื่อวานนะคะ
ครับเราเดินเลาะเบี่ยงทางทาง
แต่
น้ำตก
อ๋อ น้ำตกตลอดทางอะคะ
เนี่ยน้ำตกเดียวแบบเนี้ยแต่ว่าเราเดี๋ยวเราจะหลีกหลีกจากน้ำตกไป
อันนี้ อ๋อ ยากเหมือนกัน แต่มันสดชื่น เราต้องเลาะอย่างนี้ทุกทางเหรอคะ
ใช่
เดี๋ยวเรา
นั่นน่ะน้อง เมื่อวาน
อ๋อ
มา จริงๆเนี่ยได้ลงมาเก็บตรงนี้
<laughs> วันนี้ไม่ทำแล้ว วันนี้ไม่ทำแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสันนู่นนะคะ ไป วิวนี้โคตรดีมาก เห็นทะเลหมอก มีทุกวันใช่ไหมคะพี่
ครับผม
วิวนี้ดี และเห็นทะเลหมอกด้วย ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไป เอ๊ะ เลาะป่านี้ก็ไม่เห็นวิวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราจะเลาะป่า ต่อ บิสมิลลาห์ อันนี้ป่าเขียวอะคะ โอ้โห นี่ป่าเขียว แล้วทางที่เรา จะเดิน ไป เข้าไปเส้นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เข้าไปเส้นนี้ พบ กระเป๋าใหญ่ แล้วมันก็ติด ง่ายด้วย ติดพุ่งหญ้าอะไรแบบนี้ ตอนนี้ต้องการ ออกซิเจนด่วนๆ ไม่ไหว <laughs> เหลือแค่สองคนสุดท้ายที่อยู่ข้างหลัง ติดท้ายตลอด เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนู่น โอ๊ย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  เกือบแล้ว ไป ตอนนี้เราจะไป เอ้ยกำลังกำลังจะถึงสันเครื่องบินตกอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขึ้นมา ครับ
เส้นอันนี้แหละ จะบอกว่าเมื่อกี้มีลมด้วย ลื่นด้วยค่ะ ดูสภาพ
อ่าเวียนหมดแล้ว
<laughs> อันนี้ด้วย ฝนตก ลื่น หิน ใบไม้ ครบรถ ทริปนี้สี่วันในการอยู่ป่า ไปเดี๋ยวเราไป เพื่อนๆน่าจะรออยู่ที่สันเครื่องบินตกแล้วแหละ เราปิดท้ายตลอด อันนี้เส้นที่เราจะเดิน ขึ้นไป นะคะ
ร้องไห้แล้ว
ลูกเป็นล้านแล้วน่ะ
ขอยึดหน่อย
แต่มันก็ลงแค่รูปเดียว
อ่า
เปลืองที่หาย
เดี๋ยวนะ ต้องยึดเพราะว่าตัวลื่น
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเฮ้
หนึ่งเอ้ยเย่เย่โอ้
เร็ว
มึงดูช่างกล้องดิคนเดียวต้องสามกล้องอ่ะ
หัวจริง อืม เยอะ
นี่คือถ้าขนเพื่อนมาสิบคนก็คือสิบกล้องอ่ะ
ก็มีอีกอันหนึงไงสามสามหกศูนย์แล้วก็บินโดรนอีกคนนึง
รัวรัวเลยรัวรัวเลย มึงก็จะปิดแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
แบตกูจะหมดแล้วอ่ะ โอ้
อุ้ยนั่งไม่ได้ กระเป๋าใหญ่ เท่ๆหน่อย
อืมอืมอืม พอเหอะไป
อ๋อพอแล้วได้ละ ถึงแล้วสันเครื่องบินตก เสียงเบาจัง ไม่มีแรงค่ะ
กูบอกอยู่แล้วเออ
<laughs> ไปเดี๋ยวเราจะไป
เอ้ย
อ่าสั่งหัวใจค่ะ ไปหาหัวใจกันที่นู่นค่ะ
ถึงแล้วนะคะสั่งเครื่องบิน
ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้ว
เออ
เออ ไป ปากเหว ไม่เห็นอะไรเลย โหสบายใจ ไปเดี๋ยวเรา จะไปที่ สันหัวใจ ลมแรงดี แต่ตรงนี้จะเป็นปากเหวนะคะ ปากเหวหมดเลย ไป โอ้ จะไปแล้วบาย เดี๋ยวเรา เดินเข้าไป ที่สัน หัวใจ นะคะ เส้นไหนอ๋อที่เขารอด้วย นี่เส้นนี้ โอ้ยลื่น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  ให้หนูไปก่อนใช่ไหมคะ
ครับผม
โอ้โห พักเที่ยงค่ะ
ก็ชอบนะ
เวลา บ่ายสองพักเที่ยง อุ้ย วิวข้างหลังโคตรดี เพื่อนๆกำลังนั่งเข้าอยู่ค่ะ เขาก็ <laughs>
กิน
โอ้โห ความจำเครื่องอ่ะ กูซื้อ เต็มแมปอ่ะ เท่าไหร่ละ
จะหมดแล้วเหรอ
หนึ่งสองหนึ่งสองแปดไม่เป็นไรมีอีก
ไม่เป็นไรมีอีก
ฝนตก ตอนนี้ ฝนตกมาก โอ้ติดขาติด ฝนตก ไว้ใจอ่ะ ชอบเดินป่าแบบฝนฝนอุ้ย ไป ฝนตกอุ้ยลื่นลื่นลื่น อุ้ย ข้ามตรงนี้ ข้ามยังไงก่อน กระเป๋าใหญ่ ได้แล้ว เห็นทางแล้วท้อเลย เห็นทางแล้วท้อเลย ท้อเลย ตอนนี้เวลาประมาณขอดูนาฬิกาก่อน ตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงกับอีกสามสิบสองนาที คือจริงๆแล้วจริงๆการเดินป่าของป่าใต้หรือว่าจะเป็นที่ไหนอะค่ะ ก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่ทุกครั้ง แต่รอบนี้ก็คือจะมีเพื่อนของเราอีกคนหนึ่งอะค่ะ อยู่ข้างบนนู้นดังนั้นพี่เจ้าหน้าที่ที่ปิดท้ายเขาบอกว่าอ่ะให้เราไปก่อน แต่ถ้าเราไม่มั่นใจในเรื่องของเส้นทางอะให้หยุด แต่เราก็มีความรู้สึกว่าเออมั่นใจ เพราะว่ามันก็ยังมีสัญลักษณ์ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู เส้นเส้นทางก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน เนี่ย สัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบ เหมือนรอยขีดอะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันสามคน มีเรา แล้วก็ มีเพื่อนอีก สองคนค่ะ ตอนนี้คือเส้นทางมันค่อนข้างที่จะชัดเจน เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวเดินทาง กันยาวๆ จริงๆมันก็ใกล้ถึงแล้วแหละ เพราะว่าเราผ่าน สังวานอันที่สองแล้ว แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำตกด้วย เดี๋ยวเราจะไปจุดเบสแคมป์ของวันแรกเลย ไปกัน ไปกัน โห ค่อนข้างที่จะ เละเหมือนกัน ไม่มีใครถ่ายให้เราเราก็ต้องถ่ายแบบนี้ <laughs> ไปเดินไปต่อ ไม่มีเพื่อนไปละ อันนี้จะเป็นรอยใหม่เลย ที่เขาที่พี่เจ้าหน้าที่ทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ ก็จะมีเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกสัญลักษณ์หนึ่งเผื่อว่าใครมาแล้วแบบหลงทางอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจจริงๆอ่ะเราก็อยู่กับที่เลย แต่นี่คือเราเมื่อกี้เราเจอเจ้าหน้าที่แล้ว เมื่อกี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ แต่เราก็ถามตะโกนเรียกเจ้าหน้าที่ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามา นี่สัญลักษณ์ใหม่ ที่ทำเอาไว้ ประมาณนี้เลย และเดี๋ยวเราจะต้องเดินไปกระเป๋าเพื่อนสีเขียวนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ โอเค เย้ เย้ <laughs> ทำอะไร <laughs> ฉันรู้นะ เย้ ถึงแคมป์แล้ว วันที่สามเรานอนแคมป์เดิม ไปไปไป มันเดินไม่ได้อ่ะ มันลื่น เดี๋ยวนะ หาไม่ได้ เส้นมันลื่น อ๊บฮะอันนี้คือแคมป์เรา ปิดปิดกล้องก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเดินยาก โอ้ยเจ็บ ไป ถึงแล้วว่าสี่วันสามคืน เซ็นชื่อก่อน แล้วก็รับประกาศนียบัตร และเราก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นยังไม่รับยังไม่รับ
อ่ะเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า
อันนี้คือเราลงมาข้างล่างแล้วนะคะ
เดี๋ยว
ก็
อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวเราเซ็นชื่อเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปที่คีรีวงศ์ต่อนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ยิงยาวกรุงเทพเลย จบทริปสี่วันสามคืนกับเส้นเครื่องบินตก บาย เซ็นชื่อนะคะ
เดี๋ยวต้องรีบหนักเลยนะ